ครับพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับ กับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย มื้อนี้มาต่อนกทางโซนบ้านคำจำปาครับ อาจารย์สมพรเอามาสองตัว ตอนมาทีแรกก็บ่ได้ถ่าย เจ้ารถด่วนใส่อยู่ฝั่งพุ้นครับ เหลืออีกตัวหนึ่งเพิ่นก็ใส่อยู่ทางใต้พุ้น ส่วนผมมื้อนี้เอาเจ้ารีเทิร์นครับ นกต่ออีกตัวหนึ่ง ขนกำลังจะเต็ม เอามาใส่ไว้นี่ นี่ต้นตูมกานี่ครับ นี่ต้นตูมกาต้นนี้ มีนกเขาว่ามันตัวหนึ่งหรือสองตัว ตัวหนึ่งเป็นเสียงกลางขึ้น ตัวหนึ่งเป็นเสียงน้อยๆ เสียงเจ้าสู้กันกับเจ้ารีเทิร์นอยู่สามสี่ชุดแล้วครับ เป็นนกเสียงกลางขึ้น คู่ม่วนอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้จักกุก เสียงเจ้ารีเทิร์นมีแต่โตโตโต เป็นนกอ่างครับ รีเทิร์น คารมกลางๆ เสียงเงียบไหมครับนี่ ต้นตูมกาต้นนี่ เดี๋ยวนี้เงียบ แล้วก็มีตัวหนึ่งบินออกครับเมื่อกี้นี่ หมานบ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ อาจารย์สมพรเพิ่นก็เฝ้านกอยู่พุ้นต่างหากครับ เอามาไว้นี่ ตูบเถียงนาน้อยเขาเจ้า โทรศัพท์ก็เฮ็ดหลุดมือถืกแป้นนี่ หน้าปัดแตกซ้ำ <laughs> โอ้ย สวยกระดานไว้นี่ เอ้า เพิ่นเงียบไหมครับอาจารย์ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ หรือจั่งใด มันหูแว่วหรือหูบ่แว่ว คือยังเสียงเพนียดตับเพิ่นนะ แม่นบ่ เอาสิหมานบ่หมานครับ กับเจ้ารีเทิร์น ฝึกปีกายนี่ครับ ปีนี้เพิ่นเป็นนกต่อแล้วล่ะ เพิ่งเอามาไล่เบิ่ง ขนกำลังเต็ม เดี๋ยวตัดภาพไปพุ้นละครับอาจารย์ นี่ครับอาจารย์ ใส่ไว้ต้นตูมกานี่ครับ มันบินออกแล้ว ว่างหัน เนี่ย ต้นนี้ครับ อยู่ซื่อนี่ล่ะเพนียด ยังบ่เห็นดิ้นเห็นดันครับ เอาตัดภาพไปพุ้นแล้วครับ นี่ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับ ย่างมาหันเห็นดิ้นตับๆ อยู่ครับนี่ เอามาแล้วเจ้ารีเทิร์นครับ เอา โทรศัพท์เป็นอิหยังนี่ครับ ซื่อนี่ ว่างหันดิ้นอยู่ครับอาจารย์ ห่วย นั่น นั่น นั่นครับ เดี๋ยวผมมาลงมาให้เบิ่งครับ โอ้ หมาน หมาน นี่ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจั่งใดไปเถียงนาพุ้นละครับ ไปเบิ่งโตนำกันครับ อีกเทื่อนึง ตัดภาพไปพุ้นครับ หมานหมาน สู้กันแป๊บนึง เป็นนกเสียงกลางครับ คู่ลากๆ นี่ครับ เจ้ารีเทิร์นครับ นกต่ออีกตัวหนึ่ง อยู่ในทับ อยู่ในข่าย ก็ล่อเพิ่นขนเต็มครับ เป็นนกคู่อ่างขัดอ่างครับตัวนี้ คารมกลางๆ เสียงกลางกูกหนึ่ง หาออกมาไล่เคาะสนิม จัดแต้มแล้วครับ เนี่ย ครับอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาต ปลดคนเด้อครับมือข้องัดแชงแงบทั้งสั้น ครับนี่ครับอาจารย์สมพร
สวัสดีครับ
ไปเบิ้งมาแล้ววะ
กูเทใส่แล้ว
หัวก็ใส่แล้ว ตัวหนึ่งครับเอามาสอง
เอามาสอง
อ่ะนี่ครับพี่น้องจับเบิ้งให้ได้เบิ้งไล่จักบาทดู อ่ะเบิ้งเหลี่ยมเบิ้งไล่พี่น้อง ซีเมนโตเสียงกลางนั่นบ่เท่านั้น
นกเสียงกลางหรือว่าแรกก็
คู่ม้วนมวนเด้คู่โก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 เพิ่นคู่ ดากทีจัดเลย แต่ว่าตัวเสียงน้อยบ่มันบินออกนี่ครับพี่น้องอาจารย์ ไล่ข้อเพิ่น นี่มีข้าล่มบ่ไล่ข้อแนวนี่ ผมว่าย่านเป็นนกโลงเดียวนะ มีก็สิมีบ่หลายดอก
นกโลงเดียวแหละมึงส่ง
เนาะไล่มันเลี่ยงกันจังซี่ไหม เอาแต้มแรกมาแล้วครับกับเจ้า รีเทิร์นครับออกข้อสนิม ไฟแรกเพิ่นครับ
เยี่ยม
สุดยอด อาจารย์ครับที่ได้อำลาผ้าจากครับบ้านนี่ ที่พากันเมื่อบ้าน เพราะว่า มาไกลครับ ทางโซนบ้านคำจำปาขึ้นอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับหมาย นะครับก็ที่ได้แต้มเดียวนี่แหละครับ โอ้ยคือมือตื้อๆเด้ ก็ที่ได้แต้มเดียวนี่แหละครับ ของเจ้ารีเทิร์น ส่วนของอาจารย์สมพรนั่น เจ้ารถด่วนนี่เอาลงแล้ว นกแต้มปูนมาถือครับเมื่อได้ทายแล้วปล่อยนี่จาก <laughs> ปล่อยก่อนผุนแล้วไปใส่ในป่าอ้อย เอาลงมาถึงนกแต้มปูนแล้วก็ปล่อยเลย เดี๋ยวนี้ล่อเล่าอยู่ครับนี่ เสียงดนตรีก็ตึมๆอยู่เนี่ยเขาเจ้าดำหน้าครับนี่ เอา ถ้าอาจารย์สมพรกันครับ เป็นไงไอ้
มองไปยังแหวละมึง
ในนกแต้มปูนเท่านั้นก็ปล่อยซ้ำที่
ในนกแต้มปูนตัวนึงปล่อยแล้ว
โอ้ยมึงก็ยังไข่อยู่ตัวหมันอยู่ เอาอำลาผ้าจากพี่น้อง
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพอกันไหมครับ ทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ สองคนสิพากันเมื่อครับบ้านนี้ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม